สีดวงตา บอกอะไรเราบ้าง มันบอกครับ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากจะเอาไขมันของท่าน ออกจากร่างของท่าน ให้ท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ที่มีรูปกลมๆนะครับ ที่มีรูปอาจารย์นะครับ ก็จะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ครับ อาจารย์มีสูตรจะบอกให้ครับสำหรับนะครับ สีดวงตาของเรานะครับ จะนะครับบ่งบอกถึงสุขภาพของเราครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่มีนะครับดวงตานะครับ ตาขาวมีสีเหลืองนะครับ อันนี้นะครับแสดงว่าตับของท่านแย่แล้วครับ ท่านเป็นโรคตับอักเสบนะครับ หรืออาจจะเป็นโรคดีซ่านนะครับสองนะครับ สีดวงตาลูกตาดำของท่านนะครับ ออกเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้นะครับแสดงว่าตาของท่านนะครับกำลังเป็นต้อหินนะครับสามนะครับ ตาของท่านนะครับ ถ้ามีสีลูกตาดำนะครับ เป็นสีขาวขุ่นนะครับ อันนี้ตาของท่านกำลังจะเป็นต้อกระจกครับสี่ครับ ถ้าสีดวงตาของท่านตรงหัวตานี่นะครับ ตรงตาขาวตรงนี้นะครับ เป็นสีเหลืองๆนะครับ แสดงว่าคอเลสเตอรอลของท่านสูงมากเลยนะครับห้าครับ ถ้าตาขาวของท่านนะครับ มีนะครับเส้นเลือดฝอยแตกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แสดงว่าตาของท่านอักเสบติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยอาจารย์กดหัวใจ กดแชร์ข้อมูลดีๆออกไปนะครับ ให้เพื่อนของท่านเยอะๆนะครับ และคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ